ไงทำไงอ่ะ
เริ่มต้นคือเราต้อง บีบตรงฝาตรงนี้ครับ
บีบ บีบ
บีบแล้วก็
บีบ
เอาออกมาครับ แล้วก็หยดไม่ให้โดนเลย
เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น ไม่ให้โดนใช่บีบลงไปอย่าให้โดน <laughs>
โอเคไม่โดน
ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ทำไงต่อไหนดูซิมันเป็นยังไงขวดอ่ะ ขวดเป็นไง อย่างนี้เหรอ กินทุกวันใช่ไหม
ครับ
วันละหนึ่งหยดเอ้ยไม่ใช่สิมื้อละหนึ่งหยดสองเวลา คือหลังอาหารทันทีหรือว่าพร้อมอาหารก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
รสชาติเป็นไง
มีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย
อมเปรี้ยวนิดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าแม่ว่าไม่เปรี้ยวอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันมีกลิ่นส้มไงเนาะแล้วไงต่อก็ไปกินข้าวต่อปกติ
ครับ
โอเคแล้วตอนนี้เป็นไงมั่ง
อ่านหนังสือออกคิดเลขเร็วครับ
แม่ก็เหลือเชื่อมากเลยนะคือแบบเมื่อก่อนเนี้ย สอนคณิตศาสตร์เนี่ยถ้ามี10ข้อคือแม่สอนไปแล้วอ่ะ4ข้อ แล้วให้ลูกลองทำเองเนี่ยลูกก็ทำไม่ได้ ใช่ไหมทำไม่ได้โดนแม่ดุแม่ตีตลอด คือพอตอนเนี้ย คือวันนี้เลยสดๆร้อนๆเท่าไหร่คณิตศาสตร์กี่ข้อ30ข้อ
ไม่ใช่30 20
เท่าไหร่ 28ใช่28ใช่ไหมแล้วก็ทำถูกหมดทุกข้อด้วย
มัน
ทำเองด้วย แล้วคือแม่สอนแค่ข้อเดียวใช่ไหม
ครับ
แม่สอนแค่ข้อเดียวด้วย แล้วทำ28ข้อถูกหมดเลย เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก โอเค ไหนพ่อกินตัวไหนพ่อกินตัวไหน
โอเมก้า 3ครับ
โอเคครับ
อย่างเยี่ยมเลยครับ
ครับ